หนูมาอยู่กับแม่แพรวก็เพราะว่า ความเคยชินความคุ้นเคย แล้วก็หนูก็คืออย่างที่หนูบอกล่ะค่ะ มาตรงนี้อยากออกงานทุกวันอยากเป็นหมอลำอยากแบบแล้วมันแบบคุ้นเคยที่อยู่หม้องนี้แม่นบ่ค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากแยกไปไหน ดูถูกก็แค่เฮ็ดให้ให้ดีกว่าเก่าทำให้ดีกว่าเดิม
แต่ถ้าย้อนกลับไปก็คือยังจะเลือกแม่แพรวเหมือนเดิม
ก็เลือกเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> บ่ได้เก็บมาใส่ใจดอกค่ะ เพราะว่า คนฮักก็หลายคือกันคนชังก็หลาย แต่ว่า ในใจก็คือครอบครัวเรามาเพื่อเพื่อครอบครัวมาหาเงินเพื่อครอบครัวแค่นั้นค่ะ
เฟซบุ๊กมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันน้อยใจหรือมันอะไร
บ่ ไม่มีอะไรค่ะก็หนูอยากอยากบอกความในใจซื่อๆเพราะว่าตั้งแต่มีเรื่องมากมายก็ไม่เคยพูดอะไรบ่เคยบอกหยังค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันเป็นอารมณ์ใดบ่รู้อยากพูดความในใจค่ะอ่ะมันไม่มันไม่มีอะไรมันบ่มีหยังมากระทบกระเทือนใจดอกค่ะ แต่ว่าแค่อยากอยากบอกความในใจซื่อๆค่ะ ไม่มีอะไร <laughs>
เหมือนเราอย่างเราบอกว่าเราเห็นทุกคอมเมนต์ที่คนมาคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราเก็บเขาเรียกว่าเก็บความรู้สึกตรงนั้นยังไงบ้างลูก
หนูบ่รู้ว่าหนูสิตอบแบบใดแต่ว่า คือมันก็เก็บเข้ามาในใจค่ะ คือคำใดที่มันเป็นอีหลีหนูก็เอามาแบบ ก็เอามามองเบิ่งว่ามันมันมันเป็นความจริงบ่แต่ว่าอันไหนที่ว่าเป็นความจริงหนูก็ มองข้ามผ่านข้ามผ่านไป กับเพิ่นสิเม้นก็ให้เพิ่นเม้นโลดค่ะหนูก็บ่รู้ว่าจะว่าจั่งใดแม่นค่ะ
จริงๆตั้งแต่มันเกิดเรื่องมาเรื่องราวของทางผู้ใหญ่มาเราเองก็โดนไปด้วยมันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกลูกณเวลานี้ก็ยังโดนอยู่อยู่
หนูบ่รู้ว่าจั่งใดแต่ว่าตอนนี้ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด คือเลือกมาอยู่กับแม่แพรวแล้วก็ต้องแบบทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ก็ร้องเพลงเฮ็ดให้แฟนคลับมีความสุขอยู่หน้าเวทีทำให้แฟนคลับมีความสุขไปกับเราค่ะ แค่นี้
แต่มันก็ยังมีคอมเมนต์ว่าเราเลือกผิดหรือเปล่า
เออเหมือนแบบว่าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยลูก
บ่รู้ว่าจะตอบจั่งใดค่ะบ่ขอตอบดีกว่า <laughs> เพราะว่าเราเลือกแล้ว
อืม
แม่นล่ะค่ะก็คืออย่างหนูว่าล่ะ เอาความสบายใจทำงานสบายใจ
อืมจริงๆแล้ว
ค่ะ มันบ่มีคำตอบหรอกค่ะพี่คือหนูมาอยู่กับแม่แพรวก็เพราะว่า ความเคยชินความคุ้นเคย แล้วก็หนูก็คืออย่างที่หนูบอกล่ะค่ะ มาตรงนี้อยากออกงานทุกวันอยากเป็นหมอลำอยากแบบแล้วมันแบบคุ้นเคยที่อยู่หม้องนี้แม่นบ่ค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากแยกไปไหน บ่ว่าอยู่ไสก็ฮักคือเก่าล่ะค่ะเพราะวิอิหยังก็คือเก่าก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
เมื่อกี้เห็นบนเวทีก็ขอบคุณพ่อบิ๊กบนเวทีด้วย
แม่นค่ะ ก็ปกติทุกอย่างล่ะค่ะพี่บ่มีหยังแม่น
มันมีเจ็บใจบ้างคะโดนคอมเมนต์ดูถูก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมีเจ็บใจบ้างไหม
มันเหมือนก็มีคนดูถูกอะไรอย่างนี้เรา
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูถูกก็แค่เฮ็ดให้ให้ดีกว่าเก่าทำให้ดีกว่าเดิม
แต่ถ้าย้อนกลับไปก็คือยังจะเลือกแม่แพรวเหมือนเดิม
ก็เลือกเหมือนเดิม
<laughs>
ทุกวันนี้แม่แพรวดูแลเรายังไงบ้าง
support เรายังไงบ้างลูกทุกวันนี้
ก็ support มาโดยตลอดนะคะ ดีตลอดให้กำลังใจลูก เวลาทำงานเหนื่อยๆเวลาทำงานเหนื่อยๆก็ให้กำลังใจตลอดสู้ๆนะลูกแต่ถ้าเป็นคนที่บ่เว้าดูเด้อค่ะ เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่พูดอันแต่ว่าแบบก็ให้กำลังใจกอดให้กำลังใจแค่นั้นหนูก็รู้แล้วว่าไอ้แพรวฮัก แล้วก็ยังเมตตาแล้วก็ยังเอ็นดูหนูคือเก่าค่ะก็บ่ได้เก็บมาใส่ใจดอกค่ะ
อืม
เพราะว่า คนฮักก็หลายคือกันคนซังก็หลาย แต่ว่า ในใจก็คือครอบครัวเรามาเพื่อเพื่อครอบครัวมาหาเงินเพื่อครอบครัวแค่นั้นค่ะ ก็บ่ได้เก็บมาใส่ใจดอกค่ะ เพราะว่า คนฮักก็หลายคือกันคนซังก็หลาย แต่ว่า ในใจก็คือครอบครัวเรามาเพื่อเพื่อครอบครัวมาหาเงินเพื่อครอบครัวแค่นั้นค่ะ